สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง DIA ที่ในตอนนี้นะเนี่ยได้มีข่าวออกมาเกี่ยวกับการคัมแบ็กของพวกเธอทั้ง หก คนนะครับในการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการคัมแบ็กแบบธรรมดานะครับเพราะว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวๆ DIA นั้นจะถือได้ว่าเป็นการคัมแบ็กครั้งสุดท้ายก่อนที่สาวๆทุกคนนั้นจะยุบวงแล้วก็แยกย้ายกันไป ซึ่งจากการรายงานของทางข่าวนะครับก็ได้มีการออกมาบอกว่าสาวๆ DIA ทุกคนนั้นจะมีกำหนดการคัมแบ็กอีกครั้งในเดือนสิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้ และในการโปรโมทครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการโปรโมทด้วยสมาชิกทั้งหมด หก คน ซึ่งการโปรโมทครั้งนี้หรือว่าการคัมแบ็กครั้งนี้นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นการคัมแบ็กครั้งสุดท้ายเป็นการโปรโมทครั้งสุดท้ายร่วมกันของสาวๆทั้ง หก คน ในนามสมาชิกของวง DIA นะครับและก็เป็นการโปรโมทครั้งสุดท้ายร่วมกันของสาวๆแล้วก็ทางค่ายต้นสังกัดอย่าง PocketDol Studios นั่นเองนะครับซึ่งสาวๆเนี่ยก็จะได้มีการหมดสัญญากับทางค่ายไปในเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบสอง และดูเหมือนว่าสาวๆแต่ละคนนั้นเนี่ยก็จะตัดสินใจจบสัญญานะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองที่อยากจะเดินต่อในวงการบันเทิง ซึ่งหลังจากที่จะมีการคัมแบ็กในเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยสัญญาก็จะหมดทันทีนะครับในเดือนกันยายนสาวๆแต่ละคนนั้นก็ถือว่าการคัมแบ็กครั้งนี้เป็นการคัมแบ็กครั้งสุดท้าย เป็นการออกมาอำลาแฟนๆนะครับก่อนที่ทุกคนนั้นเนี่ยจะแยกย้ายกันไป โดยในตอนนี้เองนะครับทางค่ายต้นสังกัดนั้นเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วว่าการคัมแบ็กในเดือนสิงหาคมของสาวๆ DIA นั้นเนี่ยจะมาจริงๆด้วยอัลบั้มใหม่นะครับและก็จะเป็นการคัมแบ็กด้วยสมาชิกทั้งหมด หก คน แต่ในเรื่องของสัญญาต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาอัปเดตให้แฟนๆได้รู้กันนะครับแต่ว่าทุกคนนั้นในตอนนี้แฟนๆเนี่ยก็เตรียมใจกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีข่าวการคัมแบ็กนี้ออกมาแฟนๆหลายๆคนเลยก็ออกมาบอกนะครับว่ายอมรับได้ถ้าหากว่าสาวๆนั้นจะเลือกแยกทางกัน แล้วก็ยุติการทำกิจกรรมในนามของ DIA นะครับและก็ยังมีแฟนๆหลายๆคนเลยนะครับที่บอกว่าการคัมแบ็กพร้อมกันด้วยสมาชิกทั้งหมด หก คนนั้นมีความหมายกับแฟนคลับมากๆ ดังนั้นควรจะพยายาม support อย่างเต็มที่เลยสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตาม นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆที่บอกว่าดีใจมากๆที่ทุกคนนั้นกลับมารวมตัวกัน แต่ก็เสียใจอยู่เหมือนกันที่นี่จะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้าย แต่ยังไงก็ตามทุกคนก็ยังคงไม่หายไปไหน หวังว่าจะมาอัปเดตให้พวกเรานั้นได้หายคิดถึงกันอยู่เรื่อยๆ แฟนคลับอีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าฉันนั้นรอคอยการประกาศคัมแบ็กของสาวๆมานานมากๆแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าการประกาศคัมแบ็กครั้งนี้จะเป็นการประกาศคัมแบ็กครั้งสุดท้าย แต่ฉันเข้าใจและยอมรับด้วยเหตุผลทุกอย่างได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามจะ support ทุกคนกันอย่างเต็มที่เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็ออกมาแสดงความดีใจกันนะครับที่จะได้เจอกับสาวๆพร้อมหน้าพร้อมตากัน หก คนของ DIA และก็ยอมรับในการตัดสินใจถ้าหากว่าการแยกวงครั้งนี้จะเป็นข่าวจริง และการคัมแบ็กครั้งนี้จะเป็นการคัมแบ็กครั้งสุดท้ายในนามของ DIA นะครับยังไงก็ตามใครที่เป็นแฟนคลับของสาวๆ DIA รู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับใครที่รอคอยการคัมแบ็กของสาวๆ DIA อยู่ทั้ง หก คนเนี่ยในตอนนี้ก็มีมาแล้วนะครับ เดือนสิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้ก็รอการคัมแบ็คครั้งใหม่ของสาวๆ
ไดอา
กันได้เลย แล้วมารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่คัมแบ็กแล้วเนี่ยจะมีข่าวอะไรออกมาต่อเกี่ยวกับสำหรับสัญญาของสาวๆทั้ง
ไดอา
หก คนนะครับ หากว่ามีอะไรอัปเดตเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ของสาวๆนั้นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย
ไดอา
และสำหรับในคลิปนี้นะครับอมก k-pop ของเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสาวๆให้ทุกคนได้รับทราบกัน
ไดอา
ยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามอมก k-pop ของเราไว้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง